เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
การเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์ หมายถึง การปฏิบัติเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยง การให้อาหาร การทำความสะอาดที่อยู่อาศัย การป้องกันและรักษาโรคของสัตว์ เพื่อให้สัตว์เลี้ยงอย่างสมบูรณ์และแข็งแรง ซึ่งเราสามารถแบ่งประเภทของสัตว์เลี้ยงตามประโยชน์ของการใช้งานเป็นสามประเภท ได้แก่ สัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่น สัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อบริโภค สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งาน สัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่น หรือเพื่อความเพลิดเพลิน เช่น แมว สุนัข ปลา นก กระต่าย สัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อการบริโภคหรือการกินรับประทาน ได้แก่ วัว เป็ด ไก่ หมู ผึ้ง สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้แรงงาน ได้แก่ ม้า วัว ควาย เป็นต้น ในการที่นักเรียนจะเลือกเลี้ยงสัตว์ อันดับแรกนักเรียนต้องรู้จักวิธีการคัดเลือกพันธุ์สัตว์ ซึ่งมี หก หัวข้อดังนี้ หนึ่ง เลือกพันธุ์ที่ตรงกับจุดประสงค์ของความต้องการ สอง สังเกตจากลักษณะภายนอกของสัตว์ ซึ่งแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ เช่น ลักษณะรูปร่าง ลักษณะการเคลื่อนไหว สาม สังเกตจากผลผลิตของสัตว์ เช่น หากต้องการเลี้ยงไก่เพื่อนำไข่ไปขาย ก็ควรเลือกไก่พันธุ์ไข่ดกที่มีลักษณะดี สี่ ศึกษาประวัติความเป็นมาของสายพันธุ์สัตว์เลี้ยง ห้า เลือกพันธุ์ให้เหมาะสมกับสภาพท้องถิ่น หก เลือกพันธุ์ที่มีความต้านทานโรคสูง และทนต่อสภาพภูมิอากาศ อาหารของสัตว์เลี้ยง ในการเลือกอาหารของสัตว์ ควรคำนึงถึงหลักเกณฑ์ต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกอาหารให้เหมาะสมกับอายุและชนิดของสัตว์ สอง เลือกอาหารที่สดใหม่ สาม เลือกอาหารที่มีคุณภาพดี ราคาไม่แพงเกินไป สี่ เลือกอาหารที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น ซึ่งหลักการให้อาหารสัตว์ก็มีหลักการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ให้อาหารเป็นเวลาและตรงเวลา คือ ในตอนเช้าและตอนเย็น สอง ให้อาหารที่ตรงกับความต้องการของสัตว์ สาม ให้อาหารในปริมาณที่เพียงพอ และให้น้ำที่สะอาด สี่ ดูแลให้สัตว์ทุกตัวได้กินอาหาร อย่าให้สัตว์อื่นแย่งอาหารกิน ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดที่มีอยู่อาศัยแตกต่างกันตามลักษณะและขนาดของสัตว์ ดังนั้นการจัดที่อยู่อาศัยให้แก่สัตว์เลี้ยง จึงควรคำนึงถึงหลักการดังนี้ หนึ่ง มีลักษณะและขนาดของที่อยู่เหมาะกับชนิดและจำนวนของสัตว์ สอง มีความแข็งแรง ทนทาน และให้ความปลอดภัยจากสัตว์อื่นได้ สาม ไม่ทำลายสภาพแวดล้อม และรบกวนสุขภาพของผู้อื่น สี่ อยู่ในบริเวณที่โล่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก และมีการระบายน้ำที่ดี ห้า ควรใช้วัสดุในท้องถิ่น และสามารถดัดแปลงแก้ไขได้ง่าย ซึ่งในการเลี้ยงสัตว์ก็มีประโยชน์ของมันดังนี้ หนึ่ง ช่วยให้ผู้เลี้ยงมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี สอง ช่วยให้ผู้เลี้ยงมีอาหารไว้รับประทาน สาม ช่วยให้ผู้เลี้ยงได้อาศัยแรงงานจากสัตว์ช่วยทำงาน สี่ ช่วยให้มีปุ๋ยที่ได้จากมูลสัตว์มาใช้ในการปลูกพืช เช่น มูลวัว มูลควาย มูลไก่ และ ห้า การเลี้ยงสัตว์ทุกประเภทของผู้เลี้ยงสามารถยึดเป็นอาชีพได้ เช่น การเลี้ยงปลาสวยงาม ถ้านักเรียนเลี้ยงนักเรียนก็สามารถนำปลาสวยงามเหล่านั้นไปขายได้
สำหรับวันนี้เราพบกันไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ